สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แม่สวยนะคะ รีวิวเซตนี้สั้นๆสิบนาทีนะคะ คุณแม่จะรีวิวกระโปรงนะคะ หลายท่านก็บอกว่าดูไม่ทันตอนไลฟ์สดนะคะ วันนี้ไทยนิยมครามสวยแม่สวยสกลนะคะ จะมารีวิวกระโปรงรูดต่อสะโพกนะคะ ราคาโปรโมชั่นค่ะหลากหลายแต่สำคัญที่สุดนะคะ คือเป็นผ้าฝ้ายเขียนมือทั้งหมดเลย ใส่ดีใส่ทนใส่สวยเหมือนแม่สวยใส่นะคะ ใส่ดีใส่ทนใส่สวยแบบแม่สวยใส่นะคะ คุณแม่สวยจะยกให้ เอฟ ซี ดูนะคะ ตัวนี้เป็นผ้าฝ้ายนะคะ สวยมากเลย ราคามัน สองพันห้าร้อย นะคะ ผ้าอย่างดี แต่โปรโมชั่นอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะ ตัวนี้เอวยี่สิบเก้านะคะ ตัวนี้เอวยี่สิบเก้า หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ สนใจแคปมาเลยนะคะ เอวยี่สิบเก้าค่ะ เอวยี่สิบเก้าเนี่ยเป็นลูกมือให้หน่อย เนี่ยเป็นลูกมือให้หน่อย ตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะ ตัวนี้รูดต่อสะโพกค่ะ ตัวนี้รูดต่อสะโพกเอวยี่สิบเก้าเหมือนกันนะคะ แต่คนละลายคนละสีนะคะ เอวยี่สิบเก้าเขาเรียกว่ารูดต่อสะโพกนะคะ คลิปสั้นๆสิบนาทีสนใจแคปมาเลยนะคะ แคปมาเลย แคปมาเลยนะคะ เอวยี่สิบเก้าค่ะ เอาจับมาซอยกัน มันไม่ไหมตัวนี้จะเป็นย้อม ย้อมเปลือกเพกานะคะ เป็นกระโปรงทรงเอนะคะ มีกระเป๋าด้วยนะคะ มีกระเป๋าด้วยสวยมากเลย ราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะ ฝ้ายเขียนมือ แต่วันนี้โปรโมชั่นอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะ ค่ะ ตัวนี้เอวสามสิบนะคะ มีสองตัวเพิ่งเย็บมา สีสวยมากนะคะ สีเปียกเพกานะคะ ท่านใดสนใจแคปเลยนะคะ โทรหาคุณแม่ได้เลย ศูนย์แปดหนึ่ง สามแปดศูนย์ สี่สามสามแปด ค่ะ โอ้มีลูกมีคุณพ่อช่วยนะคะ เป็นคุณพ่อช่วย ตัวนี้สวยมากเลยนะคะ เอวยี่สิบเก้ากับเอวสามสิบเอ็ดค่ะ ตัวนี้เป็นผ้าฝ้ายนะคะ ใส่แล้วสวยบางคนลายแบบนี้จะ ลายขวางมันสิอ้วนบอไม่อ้วนนะคะ คุณแม่ก็ใส่นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ แคปมาเลยนะคะ เอวยี่สิบเก้ากับเอวสามสิบเอ็ดนะคะ เป็นกระโปรงรูดต่อสะโพกนะคะ เป็นกระโปรงรูดต่อสะโพก ราคาหนึ่งสองพันสองเหลือ หนึ่งพันห้าร้อย บาทส่งให้ฟรีนะคะ
แปดยี่เก้าสาม
อันนี้ก็สวยมากนะคะ ย้อมเปลือกไม้ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบนะคะ มาเป็นเซตๆเลย ถ้าซื้อไปขายคุยกันหลังไมค์นะคะ อันนี้เราขายปกติ สองพันสองร้อย ค่ะ แต่วันนี้โปรโมชั่นอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทส่งให้ฟรีเลยนะคะ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจแคปมาเลยนะคะ แคปมาเลยค่ะ นับหนึ่งค่ะ นับสองค่ะ นับสามค่ะ นับสี่ค่ะ นับห้าค่ะ สวยมากเลยนะคะ สวยมากเลยนะคะ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ คุณพ่อบอกอันนี้เป็นกระตุยต่อสะโพกนะคะ สวยมากนะคะ สวยจริงๆ ตัวนี้เอวสามสิบเอ็ดนะคะ ลายขอนะคะ เอวสามสิบเอ็ดรูดต่อสะโพกค่ะ สนใจแคปมาเลยนะคะ สองพันสองร้อยเหลือ พันห้าร้อย บาท ส่งให้ฟรีค่ะ สวยมากเลยนะคะ ตัวนี้ก็เหมือนกันค่ะ ตัวนี้เอวยี่สิบเก้าค่ะ เอวยี่สิบเก้านะคะ สเก็ตทำนะคะ เอวยี่สิบเก้าค่ะ เอวสามสิบเอ็ดเอวยี่สิบเก้า เอวสามสิบเอ็ด สนใจแคปมาเลยนะคะ แคปมาเลยนะคะ จาก สองพันสองร้อย เหลือ พันห้าร้อย บาทค่ะอะไรเอาเอาคร่าวๆเลยเลยว่าคลิปละสิบนาทีนะคะแล้วเราก็ได้ไลฟ์สดนี่ค่ะ ร้องค่ะ ร้อง เอวสามสิบ ตัวนี้เอวสามสิบเอ็ดนะคะ ตัวนี้เป็นทวิตต่อสะโพกค่ะทวิตต่อสะโพก ตัวนี้เป็นรูดต่อสะโพกลายหลองนะคะ สนใจแคปมาได้นะคะ โปรโมชั่นอยู่ที่ พันห้าร้อย ส่งฟรีเท่านั้นค่ะ เหมือนคุณแม่ใส่เลยนะคะ ไทยนิยมคามสวยแม่สวยสกลนะคะ เรามีช่อง YouTube นะคะ ก็จะมีซีรีส์ผ้าคามให้ เอฟ ซี ได้ช็อปกันนะคะ ราคาโปรโมชั่นค่ะ ราคาโปรโมชั่นนะคะ ตัวนี้เอวยี่สิบแปดค่ะ สวยจังเลยนะคะ ดักแด้ย้อมคราม ตัวนี้เอวสามสิบเอ็ดนะคะ เอวสามสิบเอ็ด เราสามารถทำให้ท่านเป็นเอวยี่สิบเก้า ยี่สิบแปดได้ แต่ถ้าเอวเล็กทำใหญ่ไม่สวย
แคปหน้าจอ
แต่ถ้าเอวใหญ่นะคะ ทำเล็กสวยแคปเลยนะคะ แคปหน้าจอเลยนะคะ นับหนึ่งค่ะ นับสองค่ะ นับสามค่ะ นับสี่ค่ะ นับห้าผ่านค่ะ คุณพ่อบอกให้ดูเต็มๆแล้วก็เดินเข้าไปใกล้ๆตัวนี้นะคะสวยมากเลยหมี่หลองนะคะ ป้ายกระตุยอย่างดีเลย ขายพันห้าก็ไม่อยากขายแต่ก็ขายนะคะ เพราะขายแต่ผ้าผืนหนึ่งก็พันห้าแล้วนะคะ ตัวนี้เอวสามสิบนะคะแต่ตัวนี้เอวยี่สิบเก้านะคะ ลายเดียวกันกับที่คุณแม่ใส่เลยนะคะ ลายเดียวกันเลยนะคะ แคปได้นะคะแคปได้นะคะ เอวยี่สิบเก้านะคะกับเอวสามสิบเอ็ดค่ะ เอวยี่สิบเก้ากับเอวสามสิบเอ็ดนะคะแคปได้นะคะ สนใจแคปเลยนะคะสนใจแคปเลยนะคะ ผ่านนะคะ ตัวนี้เป็นกระโปรงฝ้ายเขียนอย่างดีชนะเลิศการประกวด ตัวนี้ราคา สองพันห้าร้อย นะคะ โปรโมชั่นอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาท เป็นนาทีทองนะคะปกติเราขาย สองพันห้าร้อย นะคะ ฝ้ายเขียนมือแท้เส้นใหญ่สวยมากนะคะ ตัวนี้เอวยี่สิบเก้าค่ะเอวยี่สิบเก้า ฝ้ายเส้นใหญ่นะคะกระตุยค่ะ เอวยี่สิบเก้านะคะเอวยี่สิบเก้า นะคะเอวเท่าไหร่เราก็ตัดให้ได้นะคะ ผ้าไม้นี้เราสั่งมาเป็นม้วนเลยสวยมากค่ะกระตุยคลามนะคะแคปหน้าจอได้ค่ะ สองพันห้าร้อย เหลือ หนึ่งพันแปดร้อย นะคะ ตัวนี้อลังการนะคะตัวนี้มีตัวเดียว ตัวนี้เอวสามสิบเอ็ดเราทำให้เล็กได้ ตัวนี้มีตัวเดียวค่ะอลังการ ตัวนี้ขายสุดๆนะคะอยู่ที่ สองพัน นะคะ มีตัวเดียวพรีเมียมค่ะ มีตัวเดียวพรีเมียม คุณจะใส่ตัวเดียวในโลกเลยนะคะเอวสามสิบเอ็ด ทำให้เล็กได้นะคะทำให้ใหญ่ได้นะคะ สามารถขยายได้ตัวนี้ขายอยู่ สองพัน มีผืนเดียวลายเดียวเท่านั้นเองนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ อย่างดีป้ายกระตุยทั้งหมดเลยนะคะ ตัวนี้สวยมากนะคะ ย้อมเปลือกเพกานะคะ เพกาทั้งสองอันเพกานะคะอันนี้ใบแก่นี่ใบอ่อนนะคะ ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท นุ่มๆนะคะนุ่มมาก นุ่มมากรูดต่อสะโพกนะคะ รูดต่อสะโพกค่ะ มีท่านใดสนใจแคปไหมคะรูดต่อสะโพก ราคา สองพันสองร้อย เหลืออยู่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเอง ตัวนี้เอวยี่สิบเก้าค่ะ ตัวนี้เอวสามสิบนะคะ สนใจแคปทักหาเราได้ศูนย์แปดหนึ่งค่ะสามแปดศูนย์ สี่สามสามแปดนะคะ อลังการงานสร้างนะคะ อลังการงานสร้างเป็นฝ้ายเขียนมือนะคะ ฝ้ายเขียนมือเส้นใหญ่นะคะ ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาท ตอนนี้เป็นฝ้ายเส้นใหญ่นะคะพรีเมียม เรายกขึ้นมาแต่ละตัวราคาจะไม่เท่ากันนะคะ ท่านฟังให้ดีนะคะ เซตนี้ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ เป็นฝ้ายกระตุยเส้นใหญ่นะคะ เป็นฝ้ายกระตุยเส้นใหญ่แคปมาได้เลยนะคะ ผ่านนะคะ ตัวนี้ยิ่งสวยนะคะ อลังการนะคะ เป็นฝ้ายเขียนมือค่ะ ฝ้ายเขียนมือของบ้านคำเจริญนะคะอำเภอพรรณานิคมนะคะ
เก้าสาม
เป็นรูดต่อสะโพกนะคะ ไม่ใช่ค่ะ ทวิตต่อสะโพก มันจะมีหัวอยู่สองแบบนะคะ เนี่ยขอดูหัวตัวนั้นหน่อย เอาทีละหัวก่อน หัวนี้จะเป็นขอบกระโปรงนะคะ หัวนี้จะเป็นขอบกระโปรง เขาเรียกว่าทวิตต่อสะโพกนะคะ
ดูอะไร
โปรโมชั่นอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ตัวนี้เอวยี่สิบเก้าค่ะ ตัวนี้เอวสามสิบนะคะ แคปมาได้นะคะ ผ้าไม้เดียวกัน แคปนะคะ นับหนึ่งค่ะ นับสองค่ะ นับสามค่ะ นับสี่ค่ะ นับห้าผ่านนะคะ สุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้วตัวนี้ขอบมันจะเป็นโบนะคะ ทวิตต่อทวิตจากหัวลงมาเลยนะคะ ทวิตจากหัวลงมาเลย ตัวนี้เอวสามสิบกับเอวยี่สิบเก้าค่ะ ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท ซื้อแต่ผ้าก็ไม่ได้นะคะ แต่วันนี้เราโปรโมชั่นค่ะ เราโปรโมชั่นนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะ สนใจแคปมาได้เลยนะคะ แคปหน้าจอมาได้เลยนะคะ พ่อจ๋า
อืม
นะคะ ยังไงฝาก เอฟ ซี สายบุญนะคะ เข้าไปกดไลค์กดแชร์ชอบลายไหนผืนไหนนะคะ แคปมาโทรหาแม่สวยได้นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม แปด ศูนย์ สี่ สาม สาม แปด นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ